วันนี้ที่สังคมไทยจับตา นะครับก็ไม่ต้องสงสัยกันอีกต่อไปหรือคาดการณ์หรือคาดเดากันอีกต่อไปกรณีที่สว50กว่าคน ยื่นคำร้องต่อประธานวุฒิสภาแล้วประธานวุฒิสภาก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีกรณีคลิปของฮุนเซน นะสุดท้ายวันนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญมีมติ7-2นะบอกว่า กรณีของคุณ แพทองธารชินวัตรนั้นมีเหตุอันควรสงสัย นะว่า ผู้ถูกร้องนั้นก็คือคุณแพทองธารนั้น อาจเข้าข่ายตามข้อกล่าวหา แล้วก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปก็คือวันนี้ หยุดไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย นะครับถึงที่สุดก็คือว่ามีศาลเดียว นะก็ สังคมหลายคนก็ผิดหวังก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าโอ้นะหลายคนที่คาดการณ์บอกว่าในเชิงกฎหมายมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่าที่จะรับหรือรับแล้วก็ไม่น่าจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่วันนี้ชัดแล้วครับว่าศาลรัฐธรรมนูญของประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ นะก็เป็นอย่างนี้และเหตุผลที่ฝ่ายผู้ร้องก็คือฝ่ายสวเขาพยายามจะหยิบยกมาอ้างนะครับก็บอกว่าแม้ว่านางสาวแพทองธารนั้นเนี่ยครับจะยอมรับว่าเป็นเสียงตนเองและชี้แจงว่าเป็นการพูดส่วนตัว ในลักษณะทางการทูตอย่างนุ่มนวลเพื่อรักษาความสงบสุขและอธิปไตยของไทย นะครับแต่เหตุผลที่ฝ่ายผู้ร้องคือฝ่ายสวเขาอ้างบอกว่า นางสาวแพทองธารนั้นแสดงท่าทีเฉยเมย ไม่ดำเนินการตอบโต้หรือกำหนดมาตรการในนามรัฐบาลตามหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ควรปฏิบัติ ทั้งยังแสดงออกถึงความสัมพันธ์เชิงอ่อนข้อกับฝ่ายกัมพูชาขาดความเป็นกลาง และไม่แสดงความซื่อสัตย์สุจริตอย่างเป็นที่ประจักษ์อันนี้คือข้ออ้างของผู้ร้อง ก็คือกลุ่มสว นะผลจะเป็นยังไงต้องดูกันต่อไปแต่แน่นอนครับวันนี้นายกรัฐมนตรีของไทยคุณแพทองธารชินวัตรนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่กันไปก่อน ก็เป็นข้อกังวลนะครับของคนไทยว่าเมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว เราจะเดินกันยังไง แน่นอนครับในทางกฎหมายก็คงจะต้องมอบหมายไม่มอบหมายแล้วครับรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งก็น่าจะเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ต้องรักษาการนายกรัฐมนตรีไปก่อน แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือประเทศไทยครับ วันนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตหลายๆเรื่อง นะวิกฤตในการแก้ปัญหาของชาติ ของประชาชน แก้วิกฤตปัญหาของชาติก็คือ เนี่ยไทยกัมพูชาต้องอาศัยการแก้ไขแบบเร่งด่วนและรวดเร็วตาต่อตาฟันต่อฟันเพราะฮุนเซนกำลังใช้มาตรการนี้อยู่ แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ยังต้องแก้ไขในเรื่องของปัญหาหนี้สิน ความเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องยาเสพติดเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะอีกเยอะแยะมากมายอันนี้คือ มรสุมของประเทศที่มันกำลังสุมมาอยู่ แต่แน่นอนครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอุทธรณ์ฎีกาจบแล้วจบเลย ได้อย่างเดียวคือจากนี้ไปก็ลุ้นว่านะศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่า คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้น หมดสภาพหรือไม่คือขาดคุณสมบัติตามที่สวร้องหรือไม่ครับวันนี้ส่งข่าวกันแบบเร่งด่วนนะครับใคร ดีใครเสียใจก็ไม่รู้จะพูดคำไหนครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนเป็นการชั่วคราวครับเอาประเด็นนี้มาฝากกันจำนงไชยมงคลไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ